สวัสดีจ้าเพื่อนๆ รู้หรือไม่ว่า นอกจากจะมีคนสร้างรายได้ขายของได้ดีบนออนไลน์แล้ว ถ้าหากเราไม่มีสินค้า และบนออนไลน์จะขายอะไรได้อีกบ้าง มารู้จักกับสินค้าไม่มีตัวตน ที่สามารถทำเงินได้จากการขายออนไลน์เช่นเดียวกัน แบบที่หนึ่ง ขายความรู้ ถ้าใครมีความรู้ด้านใดก็สามารถเสนอตัวเป็นติวเตอร์ หรือเปิดคอร์สออนไลน์ได้ มีทั้งขายกันเพื่อสอนในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Facebook กลุ่มปิดที่เก็บเงินค่าเรียน หรือจะสอนผ่านเครื่องมือประชุมออนไลน์เช่น Zoom มีคนสอนกันทุกๆด้านเลย ทั้งสอนออกกำลังกายสไตล์เทรนเนอร์ สอนหนังสือติววิชาการ สอนทักษะอาชีพหรืองานอดิเรก อาทิเช่น ทำขนม เบเกอรี่ อาหาร ทำงานประดิษฐ์ สอนผลิตสินค้า แบบที่สอง ขายผลงานจากทักษะที่มีอยู่ ถ้าหากเชี่ยวชาญหรือชอบงานแบบไหน ก็นำผลงานมาเปิดขาย หรือให้บริการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย การเขียนบทความ เขียนนิยาย วาดการ์ตูน วาดภาพเหมือน หรือสินค้าประเภทงานศิลปะที่สั่งทำ อย่างรูปถ่ายมีเว็บไซต์ขายภาพมากมายที่เปิดรับช่างภาพสมัครเล่นนำภาพขึ้นไปขายได้ไม่จำกัด เมื่อผ่านเงื่อนไขก็จะมีรายได้มาจากส่วนแบ่งในการซื้อ หรือดาวน์โหลดภาพของลูกค้า เดี๋ยวนี้นิยายก็ซื้ออ่านได้เป็นบทๆ หรือจะรวมเล่มแล้วขายแบบอีบุ๊กก็ได้เช่นกัน แบบที่สาม ขายบริการหรือวิชาชีพที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้ ถึงแม้ว่าบางอย่างจะหาได้ใกล้บ้าน แต่ผู้คนชอบมองหาบริการหรือความน่าเชื่อถือจากออนไลน์ ประกอบการตัดสินใจ รวมถึงมองหาจากแหล่งข้อมูลหรือตัวกลางที่ทำให้เชื่อใจมากกว่า เช่น การล้างแอร์ แม่บ้าน ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือแม้แต่พวกการทำเว็บไซต์ ทำแอปพลิเคชัน แปลภาษา ยิ่งใครทำดีมีรีวิวจากลูกค้าเก่า ต่อให้ไกลแค่ไหนหรือค่าบริการแพงกว่าอย่างไร แต่มั่นใจในความน่าเชื่อถือมากกว่าร้านทั่วไปก็ยอมใช้บริการนั้น แบบที่สี่ ขายประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์ หรือจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือผู้นำทางความคิด หรือแม้แต่ถ้าชอบเล่นเกมก็ยังสามารถที่จะ cast เกมเพื่อสร้างประสบการณ์ต่างๆให้กับผู้ชมผู้ฟังได้ หรืออาจจะรับโปรโมทไปตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ให้เหมาะสมกับสินค้าของสปอนเซอร์ที่อยากจะเพิ่มช่องทาง และการมองเห็นจากลูกค้าหลายๆกลุ่ม เป็นไงกันบ้างคะ รูปแบบของรายได้มีเยอะเลย ลองเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองแล้วลงมือทำเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนเคยมีประสบการณ์ขายแบบไหนกันบ้าง แนะนำมาได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ ก่อนจะจบคลิปขอบคุณที่รับชม ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจหรือ Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆได้เลยค่ะ หากเป็นประโยชน์กดแชร์ไปเก็บไว้หรือจะแชร์ให้เพื่อนมารับชมก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า